กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านครับ อ่ะมาผมมาเจอกันกับแอดวิไล นะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับช่วงบ่ายๆ อ่ะครับมาในคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางครับอ่ะเลขดับของแม่นิดกทม เอาอยู่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับยังไม่หลุดนะครับ สำหรับดับล่างแม่นิดกทม งวดที่ผ่านมานะครับแนวทางชุดล่างแปดห้านะครับแตกแปดห้า ถือว่าเอาอยู่นะครับอ่ามอมีแปดห้านะครับ นี่คือแนวทางของเลขดับแม่นิดกทม นะครับ ที่ติดแปดครับมีแปดหนึ่งกับหนึ่งแปดแค่นั้นนะครับ อ่าไม่มีแปดห้านะครับถือว่าเอาอยู่ ครับแอดวิไลลงไห้ตั้งแต่วันที่หก เมษายนครับลงไห้วันที่หกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นคือหลักฐานการลงแนวทางครับ อามือนี้นะครับแม่นิดได้ส่งมาให้แล้วนะครับเลขดับนะครับ อ่าคือแอดวิไลบอกนะครับชนเด่นชนดังซื้อได้นะครับ อ่ากองฉลากไม่มีเลขดับ อางวดนี้นะครับสัญจรกรุงเทพนะครับ อ่า วันนี้สัญจรกรุงเทพนะครับสองพฤษภาคมนะครับ อ่าสัญจรอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี สัญจรนะครับ ครับตัวเลขแนวทางครับ ถือว่า นะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณผู้โชคผู้หมัน แล้วก็ผู้ติดตามนำนะครับผู้โชคผู้หมันนำปูหาเก้าสี่ สองเจ็ดตรงๆนะครับ แล้วก็หลายๆสำนักนะครับ รอติดตามกัน ครับมาเบิ่งเลขดับนะครับคุณพ่อคุณแม่เป็นดับล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่รู้กันดี ดับล่างแม่นิดกทมนะครับ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ อางวดนี้ เก้าชุด เหมือนเดิมนะครับเก้าชุดเหมือนเดิม งวดสองพฤษภาคมครับเบิ่งให้ดี จะดับอยู่บ่เอามารอลุ้นกันนะครับ อาคุณพ่อคุณแม่นะครับที่มักที่ชอบนะครับสำหรับเลขดับนะครับชุดเลขเกิดของแม่นิดก็มีคือกันนะครับ สำหรับผู้มักผู้ชอบเขาก็จังตามเริ่มจากคู่แรกครับ หกเจ็ดครับ แล้วก็เจ็ดหก ห้าแปด เก้าสี่ครับ สี่เก้า ครับส้นเด่นส้นดังนะครับเพราะต้องเลือกเด่นเลือกดังไว้ก่อน เก้าสี่สี่เก้า สามศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งสอง หกศูนย์ นี่คือดับหลังของแม่นิดกทม นะครับรอติดตามกัน ว่าจะเป็นจังใดนะครับ ถือปากกาไม่คิดกันว่าอยากออกนะครับแห่งเร็ว เก้าชุดนะครับเก้าชุดนะครับจะเอายูบอนะครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่รวมกันเลยนะครับดับล่างแม่นิดกทม งวดที่ผ่านมาแอดวิไลลงให้วันที่หกนะครับงวดนี้ ลงให้วันที่ ลงให้วันที่ครับมื้อนี้วันที่ สิบเก้าครับมื้อนี้ สิบเก้าเมษายน มือลงแนวทางนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี อ่าเป็นมือลงแนวทางซื่อๆนะครับ แนวทางประกาศผลคือวันที่สองพฤษภาคม นะครับอาเบิ่งให้ดี นะครับลงให้วันที่สิบเก้าเมษายนด้วยครับดับล่างแม่นิดกทม งวดประจำวันที่สองพฤษภาคม นะครับสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับอาจะได้ก็มักชอบพิจารณากัน นะครับแคปหน้าจอกัน สำหรับผู้มักผู้ชอบนะครับเลขดับ ถือว่าเอาอยู่มาตลอดนะครับคุณพ่อคุณแม่ถือว่าเอาอยู่มาตลอดแนวทางเลขดับของแม่นิดกทมนะครับ ชนเด่นชนดัง เลือกเด่นเลือกดังไว้ก่อนนะครับ กองฉลากไม่มีเลขดับนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถือว่าเอาอยู่มาตลอดนะครับ วันนี้สอง พฤษภาคมครับแม่นิดจะเอาอยู่ต่อบอ มีหกเจ็ดเจ็ดหกห้าแปด เก้าสี่สี่เก้าสามศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสองหกศูนย์ ไม่ต้องซื้อเสียดายตังค์นะครับสุดนี้ ถือว่าเอาอยู่มาตลอดนะครับอ่า ผู้บ่เสียกะอ่าธรรมดาสามารถจัดได้นะครับ คือแอดวิไลบอกนะครับฝันได้แม่นๆเลขผีให้ผีหน้าบอกนะครับซื้อได้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ซื้อได้เหมือนเดิมนะครับเอาพิจารณาเอา แนวทางก็คือแนวทางนะครับ เก้าชุดนะครับเก้าชุด เก้าสุดนะครับ อาจจะได้ก็รอติดตามกันไปนะครับรอรอติดตามกันไป สำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักที่แอดวิไลได้นำเสนอ นะครับรอติดตามกันเข้ามาเข้าสอบ เข้าจังตามนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับคุณพ่อคุณแม่ อาการ นะครับยังบอดีขึ้นนะครับ เอาครับ หวังว่าคุณพ่อคุณแม่คือจะแคปหน้าจอไว้แล้วนะครับดับล่างแม่นิดกทมนะครับ เก้าชุดเหมือนเดิมนะครับจะอยู่ต่อบอ นะครับ สำหรับเลขดับนะครับ อ่าครับหลังจากเบื้องตัวเลขแนวทางนะครับดับล่างของแม่นิดกทมนะครับแอดวิไลพาออกมาเบื้องบรรยากาศข้างนอก นี่เป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่าเหมือนฝนจะมานะครับ เอาจังไดนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลนะครับเบิ่งของให้ดีนะครับ บ้านตรงใดนะครับพ่อซ้ำหลุดนะครับก็ซ่อมแซมกัน นะครับบรรยากาศช่วงนี้บ่แน่นอนนะครับ อ่าบ่แน่นอนนะครับพายุ อ่าฤดูร้อนนะครับเบิ่งแย่งกันให้ดี นะครับ เป็นภาพบรรยากาศบ่ไว้วางใจนะครับทั้งบ้านแดนวิไลตอนนี้ นะครับ อ่าเหมือนพายุจะมานะครับ อาจจะได้กับฝากเตือนกันไว้นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ อาสำหรับคลิปนี้นะครับจากลากันไป เลขดับ ครับแม่นิดกทมนะครับจะดับจูบอเข้ามาตามต่อกัน ฝากแชร์ไปครับให้กำลังแรงใจแม่นิดนำ ครับสุดท้ายนี้ให้คุณพ่อคุณแม่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง นะครับอยู่ดีไม่แห้งทุกทุกท่านนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ